ค่ะก็ วันนี้ก็มานั่งดูพระเนาะมานั่งดูพระนี่ก็มีพระนะคะมี พระพุทโธ น้อยนะคะมีพระพุทโธน้อย ด้วยแล้วก็มีพระผงของคุณแม่หลายองค์นะคะเป็นพระพุทโธนะคะ เป็นพุทโธของวัดอาวุธนะคะนี่ก็มีนะคะ วันนี้ในนั่งดูและอธิษฐานจิตอาจารย์ก็จะมาใส่ไว้ในพานพอถึงเวลาอาจารย์ได้เดินทางเนาะเดินทางไกลอะไรยังไงแบบไหนอาจารย์ก็จะ อัญเชิญมาใส่คอใส่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะโดยเฉพาะองค์นี้อาจารย์มีแค่องค์เดียวนะคะ องค์นี้อาจารย์มีแค่องค์เดียวก็คือเรียกว่าชื่อพระผงรูปนี้เนี่ยเป็นชื่อว่าพระผงมหาลาภนะคะสร้างปี 2499 คิดดูว่า 2499 มาจนถึงปัจจุบันนี้กี่สิบปีนะคะก็นานถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะเป็นเนื้อผงโสรสะนะคะของคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติม จัด ได้ว่าเป็นอีก พระพิมพ์หนึ่งนะคะที่ค่อนข้างหายากในยุคปัจจุบันนะคะไม่ค่อยมีหมุนเวียนออกมาให้เห็นกันบ่อยๆสักเท่าใดนะคะ อันนี้แล้วก็เป็นพระผงที่ สร้างขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนพระนาคปรกนะคะอันนี้นะเป็นสมเด็จนะอาจารย์จะเรียกว่าพระสมเด็จนาคปรกนะคะสมเด็จนาคปรกมงคลมหาลาภปี 2499 เนื้อผงโสรสพรหมนะคะหลังยัน เทาะรัศมีนะคะหลังยันเทาะรัศมีนะ บนดอกบัว อะอุมะพิมพ์ใหญ่นะคะอะอุมะพิมพ์ใหญ่ นะคะซึ่งพระสมเด็จนาคปรกนะคะมงคลมหาลาภปี 2499 เนี่ยนะคะสร้างเป็นที่ระลึกในงานสมโภชนะคะพระ พุทโธภาสชินราชจอมุนี สร้างขึ้นที่วัดสัมพันธวงศ์พระนครนะคะแล้วเชิญไปประดิษฐานเป็นพระประธานณวัดสารนาถธรรมารามอำเภอแถลงอำเภอแกลงนะคะขอประทานอภัยอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะซึ่งด้วยอัครสาวกซ้ายขวานะคะ มี บางท่านยังไม่ทราบประวัตินะคะที่มานะคะเหตุนะคะให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะคะพระองค์นี้ที่อาจารย์มีเนี่ยนะคะก็ได้เห็นปาฏิหาริย์บ่อยนะคะดังนั้นเพื่อให้ทุกท่านที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะให้ทุกท่านที่มีอยู่แล้วเนี่ยได้มีความ เคารพยิ่งขึ้นได้แนบเนื้อยิ่งขึ้นสมกับปูชนียวัตถุที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นวัตถุที่มีประวัติความเป็นมา ยาวนานนะคะพิธีพุทธาภิเษกนี้เข้มขลังมากนะคะถือว่าเป็นมงคลนะคะเป็นมงคลเหตุเครื่องเจริญนะคะ ประกอบด้วยอายุวรรณะสุขภละนะและลาภยศสรรเสริญสมบัตินะคะเกียรติศักดิ์และคุณธรรมนะคะคือเป็นสื่อสำคัญที่ทำให้ใจเข้าถึงอิทธิผลนั้นๆนับว่าเป็นกำลังสำคัญที่ยิ่งใหญ่นะคะสำหรับชีวิตและสามารถให้ถึงภาวะอันเป็นอิสระเต็มที่มีความเกษมนิรันดร นะถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างหายากดังนั้นพระสมเด็จนาคปรกมงคลมหาลาภเนี่ยนะคะ เมื่อสร้างแจกแล้วนะคะทราบแต่ว่าเป็นการประกอบพิธีบรรจุพุทธมนต์เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะคะโดยสังเขป ซึ่งยังไม่เคยเห็นทำที่ไหนหรือนะคะจัดที่บูชาพร้อมด้วยเครื่องสังเวยต่างๆมีเทียนธูปดอกข้าวตอกดอกไม้เจ็ดสีผลหมากรากไม้ นะคะที่มี การกางกั้นด้วยเศวตฉัตร9ชั้นสูง6ศอก8ต้นนะคะใบสีเงินใบสีเงินใบสีทอง9ชั้นสูง6ศอก อย่างละ8ต้นนะคะบรรจุพุทธมนต์ลงไปในน้ำและผงที่จะสร้างพระนั้นโดยนิมนต์คณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงหลายวัดทำพิธีประจุมนต์นะคะเข้าพิธีปลุกเสก นะคะดูแต่เฉพาะรายการพระสงฆ์เนี่ยก็นะ มากมายเหลือเกินนะไม่ว่าแต่เป็นพระพรหมผินสุวโจวัดบวรนิเวศนะคะพระวรเวทคุณาจารย์นะคะเมียนประภาสโรวัดเชตุพนวิมลคลารามพระมหารัชมังคลาจารย์นะคะพระครูวินัยทรเฟือง ญาณปทีโปพระสะอาดอภิวัฒโนวัดสัมพันธวงศ์นะคะพระครูนวัดกลางท่าเรืออยุธยานะคะพระอาจารย์บุ้งวัดใหม่ทองเสนนะคะพระชอบสัมมาจารีวัดอาวุธอุกสิตารามธนบุรีเป็นต้น นะคะพร้อมด้วยบรรจุเทพมนต์ พรหมมนต์นะคะโดยเชิญเทพและพรหมเนี่ยที่มีชื่อเสียงเก่าๆเนี่ยมาเข้าทรงนะคะมาเข้าทรงประกอบพิธีอธิษฐานบรรจุมนต์ลงด้วยและบรรจุมนต์ด้วยโยคีโดยโยคีฮาเร็มนะคะอาจารย์ชื่นจันทรเพชรนะคะผู้มีชื่อเสียงและนะคะพันตำรวจเอกชลอนะคะอุทก พาสนะคะ อุทกพาสนะคะผู้เป็นศิษย์และเป็นผู้ทำพิธีบรรจุเสร็จพิธีจึงได้ใช้ผงผสมทำเป็นองค์พระได้มงคลฤกษ์จึงได้ทำพิธีปลุกเสกพระเครื่องนั้นนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะเห็นไหมว่ากระบวนการบวงสรวงเชิญทวยเทพลงมาประทับทรงนะคะแล้วก็มีพระผู้หลักผู้ใหญ่ในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะเดินทางมาร่วมในพิธีเนี่ยอย่างมากมายเลยนะคะ ดังนั้นพระผงเนี่ยที่ทำพิธีปลุกเสกขึ้นนั้นห่อด้วยผ้าขาว7ชั้นผ้าเขียว7ชั้นนะคะพิธีนอกนั้นเหมือนบรรจุมนต์ลงในผงและน้ำที่สร้างนะคะพระตั้งน้ำมนต์สำหรับแจกผู้ต้องการซึ่งมาร่วมพิธี40ตุ่มแต่ไม่ได้กล่าวถึงผงที่นำมาประกอบสร้างองค์พระนั้นว่ามีอะไรบ้างซึ่งมีผู้สนใจต้องการทราบอยู่เป็นจำนวนมากจึงสมควรเขียนประวัติหรือ นะคะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าผงที่นำมาประกอบสร้างนะคะสมเด็จพระนาคปรกเนี่ยหรือพระผงเนี่ยนะคะมีความเป็นมาอย่างไรดังต่อไปนี้นะคะ ซึ่งขอผงเนี่ยจากพระอาจารย์ต่างๆที่ท่านทำและรวบรวมไว้หลายวัดนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นวัดเชตุพนวัดตรีทศเทพวัดสัมพันธวงศ์แล้วก็ผงแป้งที่ทำและผงจากพระของเก่าบ้างนะคะ2นะคะผงพระที่ทำด้วยว่านต่างๆที่นิยมว่าเป็นว่านที่มีความศักดิ์สิทธิ์108อย่างทำจากดอกไม้บูชาพระต่างๆ108อย่าง 3ผงที่ทำจากดินจากท่าน้ำ7ท่าและจากสระน้ำ7ท่า ผงนะคะที่ทำด้วยเอาคัมภีร์เก่าๆทั้งใบลานและสมุดข่อยมาเผาบดตั้งแต่หมายเลข1ถึง5นี้ผสมสร้างพระผงรุ่นก่อนแล้วเอามาบดผสมเข้ากันกับพระผงใหม่ที่นำมาเข้าพิธีด้วยนะคะ ผงที่ได้จากดินที่สังเวชนียสถานในอินเดียคือ 1 ดินที่ ลุมพินีระหว่างกรุงกบิลพัสและเทวหะซึ่งเป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้า 2 ดินที่มหาโพธิพุทธคยาที่ตรัสรู้ 3 ดินที่สารนาถมฤคทายาวานเมืองพาราณสีซึ่งเป็นที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมมาจาก 4 นะคะดินที่กุสินาราซึ่งเป็นที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานนะคะ แล้วก็ ดินจากสถานที่สำคัญอีก9แห่งคือดินจากสถานที่พระพุทธเจ้าเสด็จเสวยวิมุตติสุข7แห่งนะคะบริเวณพุทธคยาที่มีรัตนจงกรมและที่สระมุจลินเป็นต้นและดินที่พระคันธกุฎีที่ประทับของพระพุทธเจ้าบนยอดเขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์ดินที่พระคันธกุฎีที่ประทับในเมืองสาวัตถี ซึ่งพระครูนะคะสุภารพินิจนะคะโทนสุขพโลวัดสัมพันธวงศ์ได้ไปนมัสการบูชาสังเวชนียสถานในที่นั้นแล้วได้นำมาเมื่อพุทธศักราช 2497 ซึ่งมีพระเครื่องแบบพุทธมงคลมหาลาภพระแบบสมเด็จพุทธจารย์เป็นต้นบูชาเอาไว้บูชาเป็นอันระลึกนึกถึงแลบูชาสังเวชนียสถานด้วยเห็นไหมคะว่าองค์นี้เสร็จสรรพเลยสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานดังนั้นอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าชอบนะคะแล้วก็ปลื้มองค์นี้มากเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะ ผงปูนนะคะ ผงปูนขาวหินที่ราชบุรีนะคะผงปูนซีเมนต์ขาวและนอกจากนั้นก็ยังมีดินเหนียวอย่างดีสีเหลืองและน้ำอ้อยเป็นต้นนะคะผงเหล่านี้นั้นผสมกันมากบ้างน้อยบ้างแล้วบดให้ละเอียดร่อนกรองด้วยผ้าป่านสำเร็จเป็นผงที่สร้างพระเครื่องใช้น้ำมนต์ที่ทำไว้นั้นผสมก่อน ผสมเข้ากันนะคะของที่จะทำพระหรือพระที่มีคุณภาพดีสวยงามคงทนศักดิ์สิทธิ์นะคะต่อไปเนี่ยเขาก็จะมีกระบวนการผสมของเขานะผสมผงเป็นรูปพระพุทธมงคลมหาลาภบ้างสมเด็จบ้างต่างๆนะคะส่วนพระเครื่องเนี่ยนะคะส่วนพระเครื่องอื่นสร้างด้วยดินผสมผงแล้วนำมาเข้าพิธีเสกในคราวเดียวกันกับพระพุทธมงคลมหาลาภเสร็จพิธีแล้วแจกจ่ายในงานสมโภชพระพุทโธภาสชินราชจอมมณีพร้อมด้วยพระอัครสาวกในการต่อมาพระเครื่องเหล่านี้เมื่อแจกจ่ายแก่ผู้จำนงในงานผูกพัทธสีมาในอุโบสถวัดสารนาถธรรมารามแล้วก็จะได้จัดการทำพิธีบรรจุในอุโบสถหรือเจดีย์ตามควรเพื่อเป็นมิ่งมงคลแก่วัดสารนาถธรรมารามอันเป็นมหาปูชนียสถานในการต่อไปนะคะ จากการบันทึกของพระมหามังคลาจารย์รัชมังคลาจารย์เทศนิเทสโกได้กล่าวข้างต้นว่าอาจที่จะสรุปเพื่อความเข้าใจง่ายที่สุดก็คือพระผงมหาลาภเนี่ยสร้างในงานฉลองพระพุทโธภาชินราชจอมมณีหรือพระพุทโธใหญ่ที่คุณแม่บุญเรืองโตมูลเติมสร้างถวายเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถวัดสารนาถธรรมารามนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยองของท่านเจ้าคุณพระมหารัชมังคลาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในสมัยนั้นนะคะท่ามกลางเหตุปาฏิหาริย์มากมายจะได้กล่าวต่อไปในภายหลังนะคะ แล้วก็2นะคะผงโสรสมหาพรหมที่นำมาสร้างพระผงเนี่ยนะคะมงคลมหาลาภนี้เกิดจากการใช้วิชาพรหมศาสตร์อัญเชิญพรหมอริยะนะคะชั้นโสรศักดิ์หรือชั้นสวรรค์ชั้นสุทธาวาสนะคะและพระผู้เป็นเจ้านะคะของทั้ง3ศาสนาไม่ว่าแต่จะเป็นศาสนาพราหมณ์ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามนะคะได้ปรากฏเกิดขึ้นซึ่งพระอริยะ คุณาทานนะคะปุโส เสงเนี่ยนะท่านผู้รู้ได้กล่าวตรงกันว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าหรือพระผู้เป็นเจ้าเหล่านั้นก็เป็นพระเถระของพุทธที่เดินทางไปเผยแผ่ศาสนาตามสถานที่ต่างๆแล้วคนรุ่นต่อมามาตีความดัดแปลงไปตามความเชื่อส่วนตัวของศาสดานั้นๆจนคลาดเคลื่อนจากหลักเดิมไป 3. ผงโสรสมหาพรหมนะคะความจริงอันเรียกว่าผงมหาพรหมอริยโพธิสัตว์ผู้เป็นเจ้าจะตรงและครอบคลุมกว่าไม่ได้เป็นการลบผงที่ละกระดานไม่ทันกิน เลยเล่นเอาผงปูนมาเสกทีละเป็นกระสอบกระสอบโดยเชิญพระเบื้องบนลงประทับทำซึ่งไว้ซึ่งก็ได้ผลเป็นที่อัศจรรย์ ที่แม้แต่ท่านพ่อลีวัดอโศการามเมื่อท่านสัมผัสผงนี้แล้วก็ถึงกับสะดุ้งและวาจาอุทานว่านะคะมีพลังอำนาจอย่างแรงกล้านะคะอะไรจะมีพลังแรงได้ขนาดนี้ถ้าแปลเป็นไทยนะคะ ก่อนที่จะขอผงพระมงคลมหาลาภหักไปผสมพระใบโพ25 ศตวรรษที่วัดอโศการามในเวลาต่อมารวมถึงอาจารย์ปฐม อาจสาครเองก็ได้เอาผงพระมงคลมหาลาภ หักนี้ไปทำพระผงรุ่นโสรสะ มหาพรหมนะคะปี 2505 ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จนดังระเบิดในเวลาต่อมาสมกับท่านอาจารย์ปฐมบันทึกไว้เองว่า รวบรวมผงหักปนไว้ได้ สักโหลใหญ่พระที่ผมสร้างจึงขลังเพราะได้ผงหลังจากพระมงคลมหาลาภนี้ใครไม่มีพระผงโสรสะพรหมของหลวงปู่ทิมที่หายากและแพงจัดหากมีพระผงมงคลมหาลาภนี้ไว้ก็คงนอนหลับฝันหวานไป3วัน7วันได้แล้วล่ะครับนะคะแค่มีองค์นี้องค์เดียวเนี่ยแค่เราไม่ต้องไปเอาของหลวงปู่ทิมหรืออาจจะไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะคะก็ยัง องค์นี้ก็ยังใช้ได้เลยนะเฉพาะแต่มวลสารเนี่ยก็ยังถือว่า ฝันหวานได้นะคะและเมื่อเอาผงโสรสมหาพรหมคือผงมหาพรหมอริยโพธิสัตว์ผู้เป็นเจ้ามากดพิมพ์สร้างพระ มงคลมหาลาภแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีทางพรหมศาสตร์อัญเชิญพรหมโสรสะและพระผู้เป็นเจ้าลงมาเสกซ้ำอีกพร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ในยุค 2500 อย่างมหาศาลมีหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ดูฉิมพลีหลวงปู่สดวัดปากน้ำหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ที่วัดสัมพันธวงศ์เป็นพระ เดิมก่อนแล้วจึงอัญเชิญไปประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกพร้อมกันพระพุทโธภาชินราชจอมมณีพระพุทโธใหญ่ที่วัดสารนาถระยองอีก18วัน18คืนโดยอาจารย์สายหลวงปู่มั่นมากกว่า100รูปมีอาจารย์สิงห์ขันติยาคโมหลวงปู่ฟั่นอาจารโร แล้วก็เป็นอาทินะคะพร้อมกันนี้ก็ยังได้นิมนต์พระสายตะวันออกระยองมาร่วมนั่งปรกด้วยมีหลวงพ่อโตวัดเขาบ่อทองหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่เป็นต้นโดยมีท่านพ่อหลีวัดอโศการามเป็นเจ้าพิธีฝ่ายสงฆ์และมีคุณแม่เบริงโตมนเติมวัดอาวุธเป็นทั้งเจ้าพิธีและประธานดำเนินการสร้างเสกทุกขั้นตอนเห็นไหมคะว่าอาจารย์ก็วันนี้ก็จะมาเล่าเพียงเฉพาะพระมงคลมหาลาภหรือสมเด็จพระนาคปรกมงคลมหาลาภถ้าใครมีไว้แล้วจะเป็นองค์ขนาดไหนนะคะจะสร้างเป็นพระสมเด็จก็ดีอะไรขอให้เป็นผงเหล่านี้ที่สร้างนะคะ 499 นะคะ ให้เก็บเอาไว้ให้ดีนะคะ ถือว่า ท่านมีของดีไว้กับตัวนะคะ มีของศักดิ์สิทธิ์ไว้กับตัวที่กว่าจะมาถึงเราได้นะ เขาผ่านกระบวนการมีประวัติศาสตร์มีความเป็นมาอย่างน้อยแหละ มีพระสมัยแต่ก่อนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหลือเกินที่อาจารย์ได้พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วเนี่ย ได้ร่วมอธิษฐานจิตลงมาในพระนะคะรุ่นนี้ และ พระรุ่นนี้นะคะก็มีดินผสมสถานที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพาน เหมือนเราได้อธิษฐานจิตสถานที่พระพุทธเจ้า นะคะ ตั้งแต่เกิดจนถึงตาย ถือว่าเราได้บูชาพระพุทธเจ้าไปในคราวเดียวกันและเลิกถึงพุทธานุสติ ถือว่าครอบจักรวาลเป็นดังแก้วสารพัดนึกจริงๆนะคะ แก้วสารพัดนึกจริงๆนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้รักษาเอาไว้ให้ดีนะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ